สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพุธที่ 30 เมษายน 2568 เรียกว่า อำลากันแล้วฮะสำหรับเดือนเมษายนซึ่งวันนี้เป็นวันที่ตลาดหุ้นไทยปิดได้แบบว่าสวยงามนะฮะปิดที่ 1,197.26 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 26.14 จุดคิดเป็น 2.23% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 54,366.53 ล้านบาทต้องบอกเลยว่า ช่วงเช้าว่าบ้านเราเนี่ยเจอข่าวในเรื่องของตัวของ Moody's เองที่มีการปรับลดนะฮะแนวโน้มความน่าเชื่อถือนะครับเรียกว่า ของประเทศไทยนะเป็น negative นะจาก stable คนก็มองโอ้โหน่าจะทำให้ตลาดเนี่ยแบบว่าอ่อนกำลังลงแต่ก็ ผิดความคาดหมายเรียกว่า นักลงทุนยังคงเข้ามา ซื้อหุ้นกันอย่างต่อเนื่องเรียกว่าตัวใหญ่ๆกันแบบว่าแหม่เขียว กันเลยทีเดียวนะทำให้ช่วงเช้านี้บวกไปถึงกว่า 10 จุดนะแต่พอมาช่วงบ่ายต้องบอกเลยว่า ได้ปัจจัยบวกนะครับอย่าง คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.เองก็มีการลงมตินะครับ5-2นะครับเรียกว่าให้ ลดดอกเบี้ยนโยบายลงนะ 0.25% นะครับเรียกว่าจาก 2% นะเหลือเป็น 1.75% ต่อปีโดยให้มีผล ทันทีซึ่ง ในส่วนของ2เสียงนั้นนะเรียกว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายแต่ก็เรียกว่าเป็นข่าวดีทำให้บรรยากาศการซื้อขายนะครับในตลาดหุ้นไทยบ้านเรานะต้องบอกว่าภาคบ่ายมีการซื้อขายแบบว่าอย่าง คึกคักนะแต่ก็ ต้องมาดูดีว่าว่าวันศุกร์ นะวันศุกร์ที่2พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะในขณะที่ วันพรุ่งนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นวันแหม่เสียดายนะวันเป็นวันแรงงานนะครับแต่วันที่1พฤษภาคมตลาดหุ้นไทยก็ถือว่า หยุดทำการ1วันนะครับเรียกว่าแม่คนที่ สายเป็นเก็งกำไรจะแบบแหมขาดความต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับหัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มว่าวัน ศุกร์นี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นแบบว่าแหมบวกกว่า26จุดนะมูลค่าก็มากกว่า 54,000 ล้านบาทวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าตลาดวันนี้ตอบรับภาพบวกนะครับต่อ การผ่อนคลายนโยบายการเงินของแบงก์ชาตินะครับแล้วก็ มีสัญญาณในเรื่องตัวการผ่อนคลายเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ทำให้วันนี้เนี่ย ถ้าเราดูภาพรวมก็เซ็ตบวกไป 26 จุดนะครับ1197 ด้วย volume 50,000 กว่าล้านบาทก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะ เป็น volume ที่ support การฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของเซ็ตนะครับแต่ว่าถ้าตัดตัวเดลต้าออกไปก็เซ็ตก็บวกได้ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับประมาณ 16 จุดด้วยกันนะครับเพราะวันนี้เองเนี่ยเดลต้าตัวเดียวก็บวกขึ้นมา 10 จุดนะครับก็ถือว่าโครงสร้างของตลาดเอง ฟื้นตัวแบบกระจายนะครับส่วนกลุ่มถ่วงก็เป็นกลุ่มพวกประกันนะครับที่ปรับลงเพราะว่าวันนี้ดอกเบี้ยขยับขึ้นแล้วก็อาจจะมีแรง sell on fact ในส่วนตัว ไฟแนนซ์หน่อยๆครับผม
ครับผมนะเรียกว่าวัน ดูความต่อเนื่องตัวมาลุ้นด้วยว่าจะวันศุกร์เนี่ยจะ ทะลุ 1,200 ยืน 1,200 ได้หรือไม่คุณกรภัทรมองอย่างไรในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ฮะ
คือถ้าดูโมเมนตัมเนี่ยเป็นไปได้สูงว่าเซตเองเนี่ยจะเบรก 1,200 นะครับแต่ว่า ปิดเนี่ยนะครับจะมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยคงต้องลุ้นกันนะครับผมคิดว่ากรอบในวันศุกร์เนี่ยแนวต้านก็ 1,206 จุดกับ 1,220 นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1180 ครับก็ยังให้น้ำหนักเซ็ตยังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับเพราะว่า ภาพของตัวราคาสินทรัพย์ที่อยู่ในโซนล่างนะครับเทียบกับเทรนด์ของนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายนะครับความคาดหวังต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและสินทรัพย์เนี่ยก็ยังคงเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเองเนี่ยเล่นกับการฟื้นฟูขึ้นมาก่อนครับผม
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยครับที่มาให้ มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรนะหรือว่าเป็นหัวเรือใหญ่นั่นในส่วนของ หลักทรัพย์กรุงศรีหรือว่า KSS ตั้งนวลฟังไปแล้วคงใช้ข้อมูลตรงนี้มาพิจารณาในการตัดสินใจนะในการเข้าไปสู่สังเวียนหุ้นนะในวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคมนี้นะครับในช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันมาโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ ปูนใหญ่นะครับหรือว่า SCC นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่159 บาทนะเพิ่มขึ้น7บาท50สตางค์คิดเป็น 4.95% 0.5% ส่วนตัวที่2นะครับเดลต้านะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 96 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 8 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 9.66% ส่วนตัวที่3นะครับหุ้นอนันดานะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 52 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 4 สตางค์คิดเป็น 8.33% และตัวที่4นะครับตัว J นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท 10 สตางค์เพิ่มขึ้น 22 สตางค์คิดเป็น 25% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนน่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่น เก็งกำไรในวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคมนี้อย่าลืมศึกษานะครับทำการบ้านดูเรื่องราวดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงหยุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลนี้มาซื้อขาย ในส่วนของ 4 หุ้นสุดสวิงในวันศุกร์นี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันมากโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดวันนี้แนะนำมา 2 ตัวตัวแรกนี่คือตัวของ SCGP นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่ากำลังฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ 14 บาทแนวรับไปที่ 13 บาทส่วน แนวต้านอยู่ที่ 16 บาทต้านไปที่ 18 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ SCGP นะครับปิดที่ 14 บาท 10 สตางค์เพิ่มขึ้น 10 สตางค์คิดเป็น 0.71% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของไทยออยล์หรือว่าท็อปนั่นเองนะครับวันนี้รูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าสะสมกำลังนะครับให้แนวรับที่ 25 บาทแนวรับไปที่ 24 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 28 บาทต้านไปอยู่ที่ 30 บาทนี้ราคาหุ้นของไทยออยล์หรือว่าท็อปนะครับปิดที่ 26 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 25 สตางค์คิดเป็น 4.90% ครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียHOONINSIDEเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวัน ศุกร์นี้ครับผมสวัสดีครับผม